ถ้าจะถามว่า อะไรคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดที่ผู้นำคนหนึ่งจะครอบครองไว้ได้ครับ หลายคนอาจจะนึกถึงอำนาจตำแหน่งหรือว่าเงินทุน แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึง อาจจะเจอคำตอบอื่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องศรัทธาครับ ซึ่งเป็นต้นทุนที่ประเมินค่าไม่ได้เลย โดยเราจะมองผ่านแนวคิดและบทวิเคราะห์ของคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ เพื่อทำความเข้าใจว่าไอ้โครงสร้างของความเชื่อมั่นเนี่ย มันเป็นยังไง อะไรที่สร้างมันขึ้นมา และอะไรที่ทำลายมันได้ในพริบตา
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วศรัทธา มันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกที่แบบเลื่อนลอยนะ แต่มันมีกลไกของมันอยู่ การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะพยายามถอดรหัสกลไกที่ว่านี่แหละค่ะ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองอย่างเดียว แต่มันเป็นหลักการที่เอาไปปรับใช้ได้ในทุกระดับเลย ไม่ว่าจะ CEO หรือว่าหัวหน้าครอบครัว
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย จุดเปลี่ยนของคุณธนาธร คือการก้าวจากโลกธุรกิจที่แบบทุกอย่างวัดกันด้วยกำไร มาสู่โลกการเมือง ที่เป้าหมายมันต่างออกไปเลย คือการเขย่าโครงสร้าง ซึ่งจุดนี้แหละที่หล่อหลอมปรัชญาผู้นำของเขาขึ้นมา มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันคมมากเลยนะ เขาบอกว่าผู้นำที่ดีคือผู้นำที่ไม่ทำลายศรัทธาของประชาชน
อือหือ
ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งมาก
ใช่ค่ะ และจากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยคำว่าศรัทธาในนิยามนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันถูกค้ำไว้ด้วยเสาหลัก 3 ต้นที่ชัดเจนมาก ต้นแรกเลยนะคะ คือความโปร่งใสหรือ transparency
อ๋อ ความโปร่งใส
ใช่ค่ะ หลักการก็คือ ผู้นำต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบได้เสมอ ทุกการกระทำทุกการตัดสินใจ ต้องเหมือนอยู่ในตู้กระจกเลย เพราะในมุมมองนี้นะคะ ความลับเนี่ยคือบ่อเกิดของความระแวง แล้วความระแวงก็คือสนิมที่มันจะกัดกร่อนศรัทธาให้พังลง
ผมเข้าใจประเด็นนี้นะครับ แต่ก็แอบคิดเหมือนกันว่า ในสถานการณ์วิกฤตอย่างโรคระบาดหรือสงคราม บางทีผู้นำอาจจะต้องเก็บข้อมูลบางอย่างไว้ก่อนหรือเปล่าครับ เพื่อไม่ให้คนตื่นตระหนก การเปิดทุกอย่างทันทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือในมุมมองที่บทวิเคราะห์นำเสนอนะคะ การเก็บข้อมูลไว้ระยะสั้นๆ เนี้ยอาจจะช่วยคุมสถานการณ์ได้จริง แต่ในระยะยาวมันสร้างความเสี่ยงที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือเมื่อความจริงมันปรากฏออกมาทีหลัง ซึ่งในยุคนี้มันง่ายมากที่จะถูกเปิดโผงศรัทธาที่เสียไปมันเอากลับคืนมายากกว่าความตื่นตระหนกในตอนแรกเยอะเลยค่ะ
อืมน่าสนใจครับ คือยอมเจ็บสั้นดีกว่าปวดนานว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือการสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว
แล้วเสาต้นที่สองเหรอครับ
เสาต้นที่ 2 คือการรักษาสัญญาหรือ accountability พูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ พูดแล้วต้องทำ
อ่า อันนี้ตรงไปตรงมา
ใช่ค่ะ สิ่งที่ประกาศเป็นนโยบายไว้ตอนหาเสียง ต้องเป็นสิ่งเดียวกับที่ลงมือทำเมื่อได้อำนาจมาแล้ว การบิดพลิ้ว หรือหาเหตุผลต่างๆ นานามาอ้าง เพื่อจะไม่ทำตามที่สัญญาไว้เนี่ย ในมุมมองนี้คือการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองโดยตรงเลย เหมือนเราจุดไฟเผาความไว้ใจที่คนอื่นให้มา
ประเด็นนี้ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกของคนเยอะมากเลยนะ ที่รู้สึกเหนื่อยกับการเมือง เพราะภาพจำมันคือคำสัญญาที่สวยหรูตอนหาเสียง กับความจริงที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันเป็นคนละเรื่องกันเลย
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำมาสู่เสาต้นสุดท้าย คือการยึดโยงกับประชาชน หรือ people centric ผู้นำต้องตระหนักเสมอว่าตัวเองไม่ใช่เจ้านาย แต่เป็นตัวแทนที่ได้รับความไว้วางใจให้มาทำงานแทน
เป็นตัวแทน
ใช่ค่ะ ดังนั้นทุกการตัดสินใจ ทุกนโยบาย ต้องมีผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นที่ตั้ง ไม่ใช่เพื่อรักษาอำนาจของตัวเองหรือของกลุ่มตัวเอง
พอเห็นภาพเสาหลัก3ต้นนี้แล้วมันก็ทำให้สงสัยขึ้นมาทันทีเลย ว่าแล้วถ้าเสาต้นใดต้นหนึ่งมันพังลงล่ะ หรือถ้ามันพังทั้งหมดเลย จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในข้อมูลที่เรามีก็มีตัวอย่างที่ชัดมากจากช่วงวิกฤตโควิด -19 ในไทยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เรามาเริ่มที่ประเด็นงบประมาณปี 2565 ที่ผิดฝาผิดตัว ตามบทวิเคราะห์ของคุณธนาธรนะคะ คือเขาก็ชี้ให้เห็นว่า ท่ามกลางวิกฤตที่ประชาชนเดือดร้อนกันแสนสาหัสเนี่ย การจัดสรรงบประมาณมันกลับสะท้อนการให้ความสำคัญกับการค้ำจุนระบบอำนาจมากกว่าการดูแลประชาชน
อืม
ตัวอย่างเช่น งบประกันสังคมถูกตัดไป 30%งบการเคหะรัฐที่ดูแลเรื่องบ้านของคนรายได้น้อยถูกตัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แต่ในทางกลับกันงบส่วนราชการในพระองค์กลับเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวนะครับ มีตัวเลขหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันสะดุดตามากคือ เรื่องกรมหม่อนไหมได้งบ 560 ล้านบาท ตัวเลขนี้มันน่าตกใจนะเมื่อเทียบกับหน่วยงานอื่นที่ดูจะเร่งด่วนกว่า
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่บทวิเคราะห์ใช้เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการจัดลำดับความสำคัญที่มันแปลก คือตัวเลข 560 ล้านบาทสำหรับกรมหมอนไหมเนี่ย พอไปเทียบกับกรมปศุสัตว์ที่ดูแลเรื่องปากท้องคนทั้งประเทศ ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ กลับได้งบไป 5,840 ล้านบาท คือ แน่นอนถ้าเราไปฟังฝั่งรัฐบาลตอนนั้นก็คงจะมีเหตุผลของเขา แต่ในมุมของคนวิจารณ์การทุ่มงบขนาดนี้ให้เรื่องที่ไม่ใช่ปัญหาคอขาดบาดตาย ในขณะที่งบด้านอื่นถูกจำกัด มันคือภาพสะท้อนของการไม่ยึดโยงกับความเดือดร้อนของประชาชน
ยังมีอีกตัวเลขที่น่าสนใจ คือเรื่องอัตรากำลังพล ในช่วงเวลานั้น อัตราทหารเกณฑ์เพิ่มขึ้น 21%แต่พยาบาลวิชาชีพซึ่งเป็นด่านหน้าสู้กับโรคระบาดเลยนะ เพิ่มขึ้นแค่ 9% เอง คือตัวเลขมันฟ้องด้วยตัวมันเองเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ในมุมมองของแหล่งข้อมูลนะคะ คือการทำลายเสาต้นที่ 3 หรือการยึดโยงกับประชาชนลงอย่างสิ้นเชิง ทีนี้มาดูอีกกรณีที่กระทบทุกคนโดยตรง และทำลายอีก2เสาที่เหลือด้วย นั่นก็คือการจัดการวัคซีนโควิด-19 ค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ประเด็นใหญ่มากจริงๆ คำวิจารณ์หลักๆ ที่เราเห็นก็คือเรื่องการแทงม้าตัวเดียว คือพึ่งพาแอสตราเซเนกามากเกินไป จนมันช้าไปหมด แล้วก็ปล่อยให้เกิดวัคซีนชนชั้นขึ้นมาอีก
ถูกต้องค่ะ ประเด็นนี้มันโจมตีไปที่เสาแห่งความโปร่งใส แล้วก็การรักษาสัญญาโดยตรงเลย ในบทสัมภาษณ์ของคุณธนาธรเขาใช้คำที่แรงแต่เห็นภาพมาก เขาบอกว่าวัคซีนที่รัฐจัดหามานั้น แพง ช้า ห่วย
แพง ช้า ห่วย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันฉีกทุกตำราธุรกิจที่เขาเคยเรียนมาเลย คืออย่างน้อยมันควรจะดีสักอย่างไงคะ ถ้าแพงก็ควรจะเร็วและดี ถ้าช้าก็ควรจะถูกและดี แต่นี่คือไม่เข้าเกณฑ์สักข้อ
เป็นคำวิจารณ์ที่คมมากครับ แต่ถ้ามองในมุมของผู้บริหารประเทศตอนนั้น สถานการณ์มันก็คงจะวุ่นวายมากเหมือนกันนะ การตัดสินใจมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่เรามานั่งวิเคราะห์กันตอนนี้
แน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ตอนนั้นไม่มีใครง่าย และการตัดสินใจก็อยู่บนข้อมูลที่จำกัดมากๆ แต่ประเด็นที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นเนี่ยไม่ใช่การตัดสินถูกหรือผิดณเวลานั้นนะคะ แต่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับประชาชน และการสื่อสารที่มันขัดความโปร่งใสพอคนไม่เห็นแผนที่ชัดเจน ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอวัคซีนยี่ห้อเดียว แล้วก็เห็นข่าวประเทศอื่นเขาเริ่มฉีด mRNA กันแล้ว ความระแวงสงสัยมันก็เกิดขึ้น และนั่นแหละค่ะ คือการพังทลายของศรัทธา มันมีคำพูดเสียดสีในโลกออนไลน์ตอนนั้น ที่คุณธนาธรยกมาพูดด้วยนะคะ ที่ว่าวัคซีนซีโนแวคมีคุณภาพในการปกป้องวัคซีนตัวอื่นไม่ให้เข้ามาในประเทศไทย ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกขมขื่นของคนในสังคมได้ดีมากเลย
สรุปง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังจะซับซ้อนแค่ไหน แต่ผลลัพธ์ที่ประชาชนได้รับคือความรู้สึกว่า รัฐบาลไม่โปร่งใส ไม่รักษาสัญญา แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของพวกเขาเป็นอันดับแรก ซึ่งก็คือการโค่นเสาหลักของศรัทธาทั้ง3ต้นลงมาพร้อม ๆ กันเลย
ตรงประเด็นเลยค่ะ และนั่นก็คือจุดที่ทำให้วิกฤตสาธารณสุขมันบานปลายไปเป็นวิกฤตศรัทธา
โอเคครับ พอศรัทธามันพังไปแล้วเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่จะสร้างกลับคืนมา ในแหล่งข้อมูลของเรา เขาเสนอทางออกเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
เขาเสนอผ่านสถานการณ์สมมุติค่ะ ว่าถ้าจำเป็นต้องล็อกดาวน์อีกครั้ง ผู้นำจะสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้ยังไงคำตอบไม่ใช่การออกคำสั่งจากบนลงล่าง แต่เป็นการสื่อสารแบบผู้ใหญ่คุยกัน คือเดินออกมาพูดตรงๆเลยว่า พี่น้องประชาชนครับ ผมมีความจำเป็นต้องขอความร่วมมือล็อกดาวน์เป็นเวลา2 สัปดาห์ ผมรู้ว่าทุกคนจะเดือดร้อน
แค่การสื่อสารอย่างเดียวมันจะพอเหรอครับ คนที่หาเช้ากินค่ำเขาก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่ดีนะ
ไม่พอแน่นอนค่ะ และนั่นคือส่วนที่สำคัญที่สุดที่ต้องตามมา คือต้องมาพร้อมมาตรการเยียวยาที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม และให้เกียรติประชาชน ในข้อเสนอระบุตัวเลขเลยนะคะว่า และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ผมจะมอบเงินเยียวยาให้ทุกคนที่ได้รับผลกระทบ คนละ 400 บาทต่อวันตลอดระยะเวลาที่ล็อกดาวน์
400 บาทต่อวัน
ใช่ค่ะ แนวคิดเบื้องหลังคือการใช้ใจแลกใจ เมื่อรัฐแสดงให้เห็นว่าเข้าใจความเจ็บปวดและพร้อมจะรับผิดชอบดูแล ประชาชนก็จะเต็มใจให้ความร่วมมือ นี่คือการเริ่มต้นสร้างศรัทธาขึ้นมาใหม่จากจุดที่ติดลบเลย
การเสนอให้เยียวยา 400 บาทต่อวันนี่มันฟังดูดีมากครับ แต่ในทางปฏิบัติ นักเศรษฐศาสตร์อาจจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ทางการคลังนะ เป็นการสร้างหนี้มหาศาลให้ประเทศหรือเปล่า
บทวิเคราะห์มองว่านี่คือการลงทุนค่ะ
การลงทุน
ใช่ค่ะ เป็นการลงทุนในความร่วมมือทางสังคม ซึ่งมันประเมินค่าไม่ได้ คือคนอาจจะมองเห็นแค่ตัวเลขหนี้ที่จะเพิ่มขึ้น แต่ในมุมนี้มองว่าต้นทุนของการที่ประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ แล้วการล็อกดาวน์มันล้มเหลวเนี่ย มันสูงกว่าตัวเลขเงินเยียวยาหลายเท่าเลยนะคะ ทั้งในแง่ชีวิตคนและเศรษฐกิจที่จะพังยาวนานขึ้น มันคือการเปลี่ยนมุมมองว่าเงินที่จ่ายไปไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่คือการซื้อความไว้ใจเพื่อให้สังคมผ่านวิกฤตไปได้เร็วที่สุด
เป็นการมองต้นทุนในอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งแนวคิดนี้ก็ดูจะเชื่อมโยงกับการทำงานของคุณธนาธรและคณะก้าวหน้าในปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ เมื่อพวกเขาถูกจำกัดบทบาทในสนามการเมืองระดับชาติไปแล้ว ก็ได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์มาสู่การเมืองท้องถิ่น เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่านโยบายที่เคยพูดไว้มันทำได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการทำนโยบายน้ำประปาดื่มได้ในหลายอบต การจัดการขยะ หรือการพัฒนารถสาธารณะ มันคือการเปลี่ยนจากการพูดให้ฟังมาเป็นการทำให้ดูในระดับที่จับต้องได้
เหมือนกับว่าถ้ายังสร้างศรัทธาในภาพใหญ่ไม่ได้ ก็ขอเริ่มสร้างจากฐานรากก่อน ค่อยๆ พิสูจน์ตัวเองไปทีละจุด
ถูกต้องค่ะ มันคือกลยุทธ์การสร้างศรัทธาจากฐานรากที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันเป็นศรัทธาที่เกิดจากการได้สัมผัสผลงานจริง ๆ ไม่ใช่จากคำพูดสวยหรู และนี่ก็เชื่อมกลับไปสู่แนวคิด Active Citizen หรือพลเมืองที่ตื่นรู้ ที่ไม่ได้มีหน้าที่แค่เลือกตั้ง แต่ต้องคอยตรวจสอบ เรียกความรับผิดชอบ และให้รางวัลกับผู้นำที่รักษาสัญญาด้วยการสนับสนุนต่อไป
พอฟังมาแล้วหมดแล้วแก่นของเรื่องนี้มันชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ในโลกยุคใหม่ที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วมากแล้วก็ตรวจสอบได้ง่าย ผู้นำที่คิดจะพูดอย่างทำอย่าง หรือทำลายศรัทธาประชาชนเนี่ย มันทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกคำพูดทุกการกระทำมันจะถูกบันทึกไว้เป็น digital footprint ที่ไม่มีวันลบเลือน การเป็นผู้นำในยุคนี้เลยอาจจะไม่ได้วัดกันที่อำนาจอีกต่อไป แต่วัดกันด้วยคำถามง่าย ๆ ที่ว่า มีคนกี่คนที่พร้อมจะเดินตามหลังเราด้วยความเต็มใจ
ใช่เลยค่ะ และหลักการที่เราคุยกันวันนี้ทั้งความโปร่งใส การรักษาสัญญา และการยึดโยงกับผู้คนเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงการเมืองเลยนะ ถ้าเราลองมองรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในองค์กร ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง หรือแม้กระทั่งในครอบครัว เราจะเห็นว่าแกนกลางของทุกความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ล้วนตั้งอยู่บนพื้นฐานของศรัทธาและความเชื่อมั่นทั้งนั้นเลย
จริงด้วยครับ มันเป็นเรื่องสากลมากๆเลย
ดังนั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดต่อนะคะว่า ในบทบาทต่างๆ ของชีวิตเราเอง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน หรือสมาชิกในครอบครัว เราจะสามารถนำหลักการเรื่องความโปร่งใส การรักษาสัญญา และการใส่ใจผู้คนมาปรับใช้เพื่อสร้างวงจรแห่งความเชื่อมั่นที่ยั่งยืนในแบบฉบับของเราเองได้อย่างไร